ง่ายไปหน่อยครับลูกนี้ สุรินทร์ ซิตี้จะโต้กลับ ตัดเกมในแดนกลางครับ ลูกนี้ ลูกนี้โอ้โห แม่เป็นเกม เล่นเร็วของทางด้านสุรินทร์ ซิตี้ครับออกบอลยาวมา วางบอลยาวมาแล้วก็ โฉบก่อนผู้รักษาประตูของเราครับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ด ณัฐวุฒิวุฒิยาครับ
กับทีมสุรินทร์ ซิตี้ครับได้ประตูที่หนึ่งครับจากการทำประตูของผู้เล่น หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับณัฐวุฒิวุฒิยา
เสียเร็วไปหน่อยครับราษีไศล ยูไนเต็ด ซิตี้จะโต้กลับ ตัดเกมใน
แดนกลางครับ ลูกนี้
ลูกนี้โอ้โห